กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันตามเคยครับ กับอันคนขายรถบางสะพานครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลา ที่เข้าบ่าย4 โมงแล้วนะพี่น้องเนาะ กำลังเดินรถอยู่ครับ กลับประจวบครับตอนนี้ครับพี่น้อง ก็มาฮอดพี่แหละ ใกล้ที่เข้าประจวบแล้ว นะครับก็เลยได้ รถมานำติดไม้ติดมือก็สิว่าสิได้ก็หาอยู่ 2-3 มื้อพุ่นละ ว่าเอารถเชฟฟิโลคันนั้นไปส่งครับพี่น้อง เอารถเชฟฟิโลไปส่ง ส่งจตุ ร้อยเอ็ดพุ่นละก็สิลงคลิปไปแล้วละคลิปตอนเบิ่งอะนะพี่น้องอันนี้ก็เลยได้ตัวนี้มากับนิสสัน คือกันแต่ว่าอันนี้เป็น Sunny Neo นะครับ ปี 2001 แล้วนะครับตัวนี้ รถงามกับทรงดีตัวนี้ เพิ่งได้มาแล้วขี่มาแล้วก็ประมาณเกือบ200กว่าโลแล้วว่ามันใกล้สิฮอดประจวบแล้ว หนทางกับบรรยากาศดีๆนี่แหละ แวะกินข้าวกินน้ำข้างทางกินลาบงัวกินก้อยขมแหละ กลับบ้านไปเมื่อกี้นี่เอารถไปส่งก็ได้กินอยู่ ป่นกบนะ <laughs> เนื้อแซ่บ เมียเจ้าของแหละจัดสรรให้ บ่มีผู้อื่นไหนดอก กลับบ้านไหนได้กินดีทุกเที่ยแนวไหนอยากแนวไหน ถามหากะ เพิ่นก็ไปหามาให้พี่น้อง ก็มากับทีมงานคือเก่าแหละพุ่น เรียบร้อยเบิดแล้วนอนแอร์เย็นจนหนาวเวลาเรียน แดดนี่อยากอายเลยทีมงานอ้อย <laughs> แดดคักแดดเนี่ยแต่ว่า แอร์นั่นแรง เกิดเปิดเกียร์หนึ่งอะหนาวคักโพด เนี่ยนะไม่ได้เว้าเล่นนะพี่น้องเกียร์หนึ่งคักเนี่ยยังหนาวอยู่เนี่ย นั่งดียังบ่าย4 โมงอยู่ บ่าย3 โมงที่เขา4 โมงเนี่ย แลดีครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันล้วนนะครับเป็นนิสสันซันนี่นีโอนะปี 2001 ใส่น้ำมันอย่างเดียวเติมมา800เนี่ย เมื่อไปซ้ำเนี่ย ฮอดประจวบเนี่ยแน่นอนแหละ อันนี้มันก็สิฮอดแล้วเนี่ยมันเข้าตาสั่งประจวบแล้วเนี่ย นะเข็มขึ้นเบิดสุเข็มนะครับ พี่น้อง ขึ้นเบิดใส่ได้เบิดข้อมอนเนี่ยก็ปกติ อยู่กลางเลยว่าขี่มาโดนแล้ว200กว่าโลแล้ว มันก็ขึ้นไปตั้งแต่10 โล <laughs> ที่แรกหมดละไป ไม่กับประมาณ200,000กลางๆครับ250,000พี่น้องเอ้ยคิดเอาพิจารณาเบิ่งเอาผมก็สิเปิดไว้อยู่ประมาณ90,000กลางๆนี่แหละประมาณนี้ถูกๆเอา 90,000กลางๆบอกสักก็90,000ต้นๆกันเดี๋ยวก็เบิ่งรายละเอียดอีกที่หนึ่งครับ ข้างในเป็นลายไม้งามๆครับผม กระจกไฟฟ้านะครับปรับข้างไฟฟ้าพร้อม ใส่ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดอีกทีจังไดก็สิลงประมาณ90,000ต้นๆหรือว่ากลางๆนี่แหละประมาณนี้ ผู้ใด สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับพี่น้องว่ามีเบอร์ผู้ใดหรอก 062 234 9642 นะครับผม เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ไลน์นะครับใส่ได้นำกัน นะครับ เครื่องเสียงก็เป็นพอยเนี้ยครับผม เครื่องเสียงพอยเนี้ย ดังดี เนี่ย เปิดฟังอยู่ตอนนี้ปิดไว้อยู่เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็ติดลิขสิทธิ์ YouTube บนแล้ว <laughs> เขาโค้งมันโอ้ช่วงล่างดีครับพวงมาลัยเบาหวิวเลย นะครับช่วงล่างดีครับเลี้ยวว่ามีดังครับผมตกหลุมว่ามีกอกแกกมีแต่ตุ๊บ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 ว่า ช่วงล่างมันแน่นนะ <laughs> เครื่องดีครับผมพี่น้องเครื่องเงียบ ดีครับผม นะครับ ในดีเบิร์เลยกับป้ายแดงอีกคือเก่าหันละ <laughs> เบาะ กำมะยีสวยๆลายสวยๆเลยเบาะนี่ตามนี่เลยครับพี่น้อง ลายแผงข้างประตู เป็นลายไม้นะครับ ช่องแอร์ก็เป็นลายไม้ช่องพวกนี้ก็เป็นลายไม้พี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ้งรถจะเข้ากัน บ่ได้เด้เว้าไปเว้ามาเลยไปจูบด่าเขาเนี่ยบ่ย คนสั่งมันก็สมน้ำหนานะแต่คนหักมันก็บอกว่าเป็นหยังหลายบ่ไอ้ว่าอีกละน้องเอ้ย ขับรถระวังไงเด้อก็สิว่าแต่ว่าแต่คนสั่งเอ้ยมันสั่งบ่ตายเนาะ ซัวปานนั้น <laughs> สิว่าอีกละเดี๋ยวตีเขาใส่กัน ให้เพิ่นไป สิผ่อนความเร็วลง แล่นดีคักโพดละ เว้าเรื่องแล่น เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดอีกจักหน่อยนะเดี๋ยวสิไปลงให้ฟังอีกที่ นะครับผมตอนนี้กำลังขับกลับประจวบใกล้สิฮอดแล้วเนี่ย ฮอดโรงงานทิปโก้ มันเป็นเทสโก้เนี่ยทิปโก้โรงงานผลไม้ <laughs> นะครับ ช่วงสิเข้าประจวบแล้วว่าเนี่ย อันนี้ใส่อย่างเดียวนะครับพี่น้องใส่น้ำมันอย่างเดียว นะครับบ่เคยติดแก๊สมาแน่นอนนะครับผู้ใดต้องการเกียร์ออโต้ครับเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้เห็นมันสิหกยังไงกินนมฮ้อนมากครับทั้งขับทั้งกินมาขับรถเงี้ยว อันนี้ก็สิได้เอารถไปส่งต่ออีกบุเนี่ยอันมาสด้าคันนั้นคันงามโทรคนโทรมาจองหัก ถามไหนเนี่ยเวลาตอนถามที่แรกน่ะบ่เอาดอกมันย่านบ่งามบัดพอจะลงคลิปไปแล้วบ้าโทรมาแย่งกันอันคันนี้คือกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาว่าบ่บอกอันนี้ก็โอเคกันล่ะ เดี๋ยวสิถ่ายรายละเอียดมึงเก็บรายละเอียด
ปันน้ำฝนนี่บ่พี่น้องเจ้า
ฮะ เป็นหยัง
ปันน้ำฝนพี่น้องเจ้าอยู่แม่นบ่
แม่นบ่
มีพายุ ไปเลย บ่มีพายุ
อ๋ออันนี้หาญาติเจ้าของครับบ้านเจ้าของมาขายแนวปันน้ำฝนอยู่แถวนี้ก็เลยหาเบิ่ง เออ
แล้วน้องจับให้
เออเอา
ลูกข่อยเบิ่งนอนหลับนะโอ้ยแอร์เย็นค่ะจนหนาว
ขนาดเกียร์นึงกันหนาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าย่ามจอดเนี่ย มันบ่ปานไหนแต่มันตัด งามเรียนเนี่ยมันตัดดีครับ
ลายงามๆเลยค่ะเบาะสียังก่อสีน้ำตาลบ่
มันออกในเหลี่ยมมันสีน้ำตาลได้ว่าอันนี้มันออก
แต่ว่ามันออกสีเว้ย
เนี่ยแหละสีเนี่ยเบิ่งสีไทยเบิ่ง ได้ล่ะ
นั่นแหละ
นี่สีก็ยังกระจกไง อันนี้ออกบอลเท้านี่แหละ แต่ว่ามันนั่น มันกับบ่แม่นเท่าแบบใดล่ะเท่าแบบน้ำตาลนะ สีก็ยังกระจกนะก็สิเห็นอยู่ดอกมั้ง
จักนาทีเหรอ7 นาทีแล้ว
เบิ่งเปียงเลย ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนี่ยมันสียาวเกินพวกนี้ก็เป็นลายไม้สวยดีครับพี่น้อง
ไอ้ไม่สวยค่ะ
เรื่องเสียงกับพ้อยเนี้ยดังดี วันนี้มันนี่เป็นทรงคอนโซลนี่งามแล้วคอนโซลพวกนี้งาม แล้วก็แล่นได้หน่อยแล้วก็น้ำมันล้วนเกียร์ออโต้อีกต่างหากพวงมาลัยเบาหวิว นะครับ
งามค่ะรถคันนี้
บ่เป็นงามขาวดอกงามงามงามพอดีๆบ่ว่ามัน
นิ่มดีค่ะ
บ่เป็นรถป้ายแดง <laughs> สิเว้าคุ้มเยอะไว้นี่แหละ ผู้ใดมั่นใจก็โทรมาจองมาจับมาจองได้เปิดไว้กับเป้าหมื่นต้นๆกับเป้ามือ90,000ไปๆนี่นะมั้งเฮ้ย90,000กลางๆ90,000ต้นๆบ่เปิดแพงหรอก นะครับ บ่93,000ก็94,000เนี่ยไปส่งไงก็ประมาณ96,000 97,000นั่นแหละบ่แพงหรอก
แต่ไปกับว่าผิดหวังอีกแหละคือมาดาวลงกับว่ามีเพกาจองเลย
มันพอเราลง
พอเอาลงคลิปแล้วโอ้ยโทรมาค่ะคันนี้คือกันแล้วบ่น้อยหนากันเด้อ งามค่ะ
อันนี้โอ้ยเรียนไกลมา200 กว่าโลแล้วล่ะ แล้วแต่ที่พิทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าพิจารณาเบิ่งเนอะ
ช่วงล่าง
ที่ปั้นพูดอะขี้น้ำพุ่งดีคือกันเนี่ยพูดน่ะ พูดน่ะจวดพูดน่ะ
ฉีดน้ำเลย
โอ้ยฝุ่งดาวๆหมดแล้ว ให้ก้อนไม้เงี้ยวได้ไปตองแห่ง <laughs> เอาพี่น้องครับซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง นะครับใกล้สิฮอดแล้วเดี๋ยวที่ให้เก็บรายละเอียดประมาณ
สี่แยก เข้าประจวบแล้ว
4-5 มื้อหมดละ
สี่แยกประจวบแล้วค่ะ
ผู้ใดสนใจก็จองไว้ได้
งามเลยค่ะ
ผู้ใดคิดว่าบ่คือก็ผ่านไปก่อนครับพี่น้อง ให้ถ้าผมหาให้ไหมอยู่เนี่ยโอ้ยจักสิท่านใดดอกสิถือใจผมก็เลยเบิ่งเอากันแล้วกัน เบิ่งเอาตามที่ผมหามาเนี่ยแหละมาขั้นใดก็จังว่ากัน
เมื่อข้างละข้างเทิงเพดานก็สะอาดค่ะ
ครับครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ